Best Practice สร้างสภานักเรียนเข้มแข็ง สู่โรงเรียนสุจริตด้วย Talk Model โรงเรียนบ้านหนองข่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1หลักการและเหตุผล โรงเรียนบ้านหนองข่าให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง โดยเน้นการจัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังความสามัคคี ด้วยการปลูกฝังค่านิยมด้านประชาธิปไตยให้กับนักเรียน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนานักเรียนที่หลากหลาย มีการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน เป็นผู้มีคุณลักษณะที่เป็นประชาธิปไตย จะส่งผลให้ดำเนินกิจกรรมภายใต้กรอบแนวคิด โรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านหนองข่ามีความก้าวหน้าพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตคือ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. ทักษะความมีวินัย 3. ทักษะความซื่อสัตย์สุจริต 4. ทักษะอยู่อย่างพอเพียง 5. ทักษะมีจิตสาธารณะ แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองข่าได้จัดกิจกรรมในการพัฒนาสภานักเรียนให้เข้มแข็ง เพื่อเป็นแบบอย่างและสร้างแหล่งเรียนรู้ประชาธิปไตยในโรงเรียน ตามแผนงานหลักของโรงเรียนเพื่อพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียน โดยใช้ Talk Model ควบคู่กับการบริหารเชิงกลยุทธ์ กระบวนการคุณภาพ การบริหารแบบมีส่วนร่วมในการดำเนินงานอย่างเต็มที่ การจัดการความรู้ KM โดยใช้สภานักเรียนเป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมพัฒนานักเรียนในโรงเรียนทุกคน และขยายกิจกรรมสู่ชุมชน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน ข้อที่ 1 เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้แก่สภานักเรียนในการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน สู่การมีคุณลักษณะ 5 ประการ โรงเรียนสุจริต ข้อที่ 2 เพื่อสนับสนุนให้แกนนำสภานักเรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตขยายผลสู่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนบ้านหนองข่า เป้าหมายเชิงปริมาณ สภานักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้และประสบการณ์นำไปพัฒนานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองข่าทุกคน เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะ 5 ประการ โรงเรียนสุจริต100%เป้าหมายเชิงคุณภาพ ข้อที่ 1 นักเรียนแกนนำหรือสภานักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ข้อที่ 2 นักเรียนแกนนำหรือสภานักเรียนมีความสามารถในการเป็นผู้นำช่วยในการพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ผ่านโครงการการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ข้อที่ 3 โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของสภานักเรียนที่มีคุณภาพให้บริการแก่นักเรียนและบุคลากรทั่วไป การออกแบบผลงานนวัตกรรม ในการจัดทำ Best Practice ครั้งนี้ใช้นวัตกรรม Talk Model TALK T คือ Teamwork การทำงานร่วมกันเป็นทีม โดยมีผู้บริหาร คณะครู และสภานักเรียน ได้มีการประชุมวางแผนเพื่อการจัดทำโครงการตามแผนงานของโรงเรียน A Active ก่อเกิดนโยบายเชิงรุก ได้มีการกำหนดโครงการในการพัฒนานักเรียน เพื่อให้มีคุณลักษณะ 5 ประการ L Leader ผู้นำ คณะกรรมการสภานักเรียนเป็นแกนนำนักเรียนในการจัดกิจกรรมตามโครงการที่กำหนดให้ เพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต K Knowledge เกิดองค์ความรู้ คุณลักษณะ 5 ประการโรงเรียนสุจริต คือ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. ความมีวินัย 3. ความซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง และ 5. มีจิตสาธารณะ แผนการดำเนินกิจกรรม 1. มีการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรการอบรมนักเรียนแกนนำหรือสภานักเรียน ก่อให้เกิดสภานักเรียนสุจริตหรือสภานักเรียนที่มีองค์ความรู้เพื่อที่จะไปพัฒนานักเรียน จัดทำแนวกิจกรรมเสริมสร้างความซื่อสัตย์สุจริตในโรงเรียน บูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตในกิจกรรมลูกเสือ มีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สุดท้ายนักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน นักเรียนในกลุ่มเป้าหมายหรือคณะกรรมการสภานักเรียน ได้รับความรู้ในการจัดกิจกรรมสภานักเรียนเข้มแข็งสุจริต ตามโครงการของโรงเรียน เพื่อสร้างคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต และนำความรู้ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนในโรงเรียนทุกคน ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ คณะกรรมการสภานักเรียนมีการสร้างองค์ความรู้ในการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน สู่การมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 2. คณะกรรมการสภานักเรียนสามารถเป็นแกนนำนักเรียนในการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ผลสัมฤทธิ์ของงาน ครูและบุคลากรในโรงเรียนบ้านหนองข่า สามารถกำหนดหลักสูตรการอบรมนักเรียนแกนนำสภานักเรียน เพื่อจัดกิจกรรมการพัฒนานักเรียนสู่การมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 2. นักเรียนแกนนำหรือสภานักเรียน สามารถจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ขยายผลสู่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนได้ สรุปแบบการประเมินคุณลักษณะ 5 ประการโรงเรียนสุจริต 1. มีทักษะกระบวนการคิดที่ดี 2. มีวินัย 3. มีความซื่อสัตย์ 4. การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง 5. เป็นผู้มีจิตสาธารณะ ผลการประเมินโดยรวม 4.79 ซึ่งอยู่ในระดับที่มากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 95.8 ประโยชน์ที่ได้รับ คณะกรรมการสภานักเรียน มีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณลักษณะ 5 ประการโรงเรียนสุจริต 2. นักเรียนแกนนำสามารถใช้กระบวนการคิดผ่านกิจกรรมสภานักเรียนร่วมกันกำหนดแนวกิจกรรมสร้างเสริมความซื่อสัตย์สุจริตในโรงเรียน นักเรียนเกิดความรักความสามัคคีเข้าใจกระบวนการกลุ่มมากขึ้น นำไปปรับใช้ในการเรียนได้ดีขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองข่าให้ความสำคัญ สนับสนุนและเห็นความสำคัญการสร้างสภานักเรียนเข้มแข็ง ส่งเสริมคุณลักษณะ 5 ประการโรงเรียนสุจริต คณะครูและนักเรียนแกนนำหรือคณะกรรมการสภานักเรียน มีความร่วมมือประสานงานกันเป็นอย่างดี เกิดโครงการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นักเรียนมีการร่วมกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีคุณลักษณะ 5 ประการโรงเรียนสุจริต คณะกรรมการสภานักเรียนได้ขยายผลพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการโรงเรียนสุจริตไปยังชุมชนเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ปัญหาและแนวทางแก้ไข ปัญหาระหว่างการดำเนินกิจกรรม 1. เวลาในการดำเนินกิจกรรมมีจำกัด การดำเนินงานที่เป็นลำดับขั้นตอนมีระยะเวลากำหนดที่แน่นอน ทำให้การดำเนินงานต้องมีการเร่งรัดในการดำเนินกิจกรรม 2. ครูและบุคลากรมีภาระงานมาก ส่งผลให้มีการแบ่งเวลาเพื่อการดำเนินงานโรงเรียนสุจริตนั้นมีน้อย 3. โรงเรียนอื่นๆและบุคคลทั่วไปรับรู้การดำเนินงานในโครงการโรงเรียนสุจริตไม่กว้างขวาง แนวทางแก้ไข 1. ประชุมครูและบุคลากร ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน ด้วยการบูรณาการการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตไปพร้อมกับการจัดกิจกรรมอื่นในช่วงเวลาเดียวกัน เพิ่มเติมการปฏิบัติกิจกรรมในช่วงพักกลางวัน 2. จัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้ครูและบุคลากรเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์และความเสียหายของการทุจริต เพื่อจูงใจให้ทุ่มเทเสียสละในการดำเนินกิจกรรมอย่างเต็มความสามารถ การเผยแพร่ได้มีการเผยแพร่ให้แก่ครูในโรงเรียน ผู้ปกครองของนักเรียน และสื่อโซเชียลคือ Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียน คือเว็บไซต์โรงเรียนบ้านหนองข่า กิจกรรมตามโครงการของโรงเรียน 1. ภาพกิจกรรมการเลือกตั้งเพื่อสร้างเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน 2. ภาพกิจกรรมการประชุมสภานักเรียนเพื่อเป็นแกนนำในการพัฒนานักเรียนสู่คุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 3. ภาคกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต 4. กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความพอเพียง มีความพอประมาณในตนเอง